คือเด็กนิติศาสตร์เท่านั้นจะเข้าใจคำว่าหนีไปหนีไป สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนสำหรับในส่วนของการเรียนนิติศาสตร์เรียนที่ไหนดี เวลาจะเรียกเรียนภาคพิเศษหรือภาคปกติเนี่ย มันมีข้อเลือกยังไงอยู่ที่เวลาของเราลงตัวตรงไหนนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งคือเราจะไปใช้ทำอะไร คือไม่แนะนำให้คนว่า เออเรียนไปมันกว้างดี เรียนเรียนไปเถอะมันจะไม่มีความสนุกกับการเรียนเลย เพราะคุณจะต้องไปอ่าน มีเวลาไปอ่าน อ่านไม่พอคุณต้องไปทำข้อสอบ คุณต้องไปตอบข้อสอบกฎหมาย คือเราต้องไปนั่งคิดปวดหัวว่าเฮ้ยเฮ้ยข้อนี้ฉันจะตอบอะไรที่มันต้องมีความรักที่จะเรียนมันก่อน ไม่ใช่แบบเงินเดือนมันสูงเว้ยเรียนเถอะ ไม่แนะนำเธอจงไปซะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ การเรียนกฎหมายแต่เราทำได้ถ้าเรามีเป้าหมาย อ่ะก่อนอื่นเป้าหมายคืออะไรก่อน ถ้าเรียนตรีเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ต้องการแบบไหน เวลาลงตัวไหม อันที่สองคือเวลาที่ได้อะลงตัวไหม เหมาะกับการอ่านหนังสือของเราไหม เพราะว่านิติศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องมีการอ่าน อันที่หนึ่งมีเวลาให้มันด้วยการอ่าน 2. มีเวลาให้มันด้วยการเขียนตอบข้อสอบ ต้องรู้เทคนิคการเขียนตอบข้อสอบ มีเวลาให้มันในการศึกษาภาษากฎหมาย ซึ่งจะแตกต่างกันไปทั้ง 4 มุมเมือง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาญา กลุ่มแพ่ง วิอาญา วิแพ่ง แล้วก็กฎหมายพิเศษ มันจะมีภาษาเฉพาะในแต่ละกฎหมายนั้น เนี่ย ส่วนนี้คุณมีเวลาให้มันไหม การเรียนกฎหมายเหมือนกับการเรียนภาษาใหม่ ที่มีชื่อว่า language of law หรือภาษากฎหมายค่ะทุกคนหนีไปหนีไป คนเรียนนิติศาสตร์จะมีความรู้สึกแบบนี้หนีไปหนีไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญว่าถ้าเราไม่อยากมีความรู้สึกว่าหนีไปเถอะ มันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ตรงนี้ค่ะ คือมันถ้าจะไปถึงจุดที่แบบอ่ะศาลอัยการก็ต้อง take times มีเวลาทั้งอายุ มีเวลาทั้งอ่านหนังสือ มีเวลาทั้งในการมาเขียนตอบข้อสอบ คือมันไม่ได้เป็นง่ายๆอะค่ะ คือคุณรอมันได้ไหม คุณใช้ความอดทนในการทำให้ความรู้ของคุณถึงเนี่ยแล้วไปสอบได้ไหม นี่คือส่วนสำคัญนะคะ อย่างอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์อยากเป็นอาจารย์ อาจารย์อยากมีความรู้ไปสอน อาจารย์แน่นอน ก็ต้องผูกพันกับสถาบันเก่าของอาจารย์คือธรรมศาสตร์ อาจารย์ก็สอบเข้าธรรมศาสตร์ปโทปเอกอย่างเงี้ยค่ะ การเลือกเรียนนิติศาสตร์ในสายปโทปเอกมันมีผลต่อเรื่อง connection ด้วย อันนี้ขึ้นอยู่กับเราอยากได้ connection แบบไหนด้วยค่ะ ถ้าเราอยากจะรีบสอบเพื่อสอบศาลอัยการเพื่อให้มีแค่คุณสมบัติเนี่ย จะเรียนที่ไหนก็ได้ที่กตกอรับรองเพราะสุดท้ายคุณก็ต้องไปอ่านหนังสืออยู่ดี ต่อให้คุณจบจากที่ไหนมาคุณก็ต้องไปอ่านหนังสืออยู่ดีค่ะ แต่ให้มีพื้นฐานไปสอบในวุฒิสนามเล็กคือปโท ซึ่งอยู่ในภาคทฤษฎีที่มันเข้มแข็ง แต่เข้มแข็งยังไงคุณก็ต้องไปอ่านอยู่ดีอีกแล้วทุกคนมันลืมกฎหมายอ่ะ ดังนั้นดูให้เหมาะกับสิ่งที่จะไปเป็นมากกว่า ถ้าเป็นศาลอัยการเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องเรียนที่ไหนนะคะ เพราะว่าแค่กตกอรับรองสถาบันแห่งนั้นก็ใช้ได้แล้ว เพราะมันต้องมาอ่านหนังสือ ทั้งอ่านฎีกาอ่านหลักที่จะต้องไปตอบในสนามเล็กที่เป็นภาคทฤษฎี เช่น หลักกฎหมายอาญาหลักกฎหมายแพ่งอะไรพวกนี้ส่วนเนี้ยหลักสูตรมันจะถูกบังคับให้สอนอยู่แล้วในปโทค่ะ แล้วเขาก็จะเชิญอาจารย์ ส่วนใหญ่เขาก็เชิญอาจารย์ดังๆอ่ะมาอยู่ในหลักสูตรของเขาอยู่แล้วอ่ะเพื่อดึงดูดในส่วนของปริญญาโทนี่กรณีเรียนโทนะถ้าเอาเขาเข้ามานี่ก็คือเขาจะกวนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยนะคะเขาชื่อข้าวคั่วนะคะเขานอนรออาจารย์อยู่ด้านนอก เพราะว่าถ้าเขาเข้ามาเราจะไลฟ์สดไม่ได้เลยค่ะ